สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะ ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 3 กับ 7 10 13 10 12 13 14 15 16 18 นะ 50 51 53 57 58 จับคู่กัน 1 7 7 1 1 3 3 1 1 5 5 1 5 7 7 5 เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคีวี เมื่อคืนนี้สลับกันออกหมดทุกอย่างเลย 9 กับ 1 5 กับ 7 วันนี้ 2 แนวทางนี้จับเลขคี่ให้หมดเลยเด้อ 90 91 93 95 97 นะคะ 10 11 12 13 15 17 19 นะ จับคู่ 9119 7997 5995 1771 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ ลาวพัฒนา ลาวเฉพาะกิจ ลาว VIP นะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ